วันนี้นะฮะเรามาไทยพาร์คนะครับ
เมื่อก่อนนี้ต้องวิ่งค่ะ ก่อนนี้เนี่ยนี่อันดับหนึ่งเลยนะคะแบกเตาวิ่งอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมอินเตอร์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ berlin นะฮะ เมืองหลวงของเยอรมันนะครับ เรามาทำอะไรวันนี้นะฮะ เรามาไทยพาร์คนะครับ ไทยพาร์คก็คือตลาดนัดไทยในเยอรมันนะครับสำหรับคนที่คิดถึงอาหารไทยนะฮะ ที่นี่ก็จะมีหลายร้านมากเลยนะครับ มีทั้งอาหารไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนามก็มีนะฮะ จริงๆแล้วนะครับ สถานที่นี้นะครับไม่ได้ชื่อว่าไทยปาร์คนะครับ จริงๆแล้วชื่อว่าพอยเซนปาร์คนะครับ ซึ่งประมาณเมื่อ 20 ปีก่อนก็มีคนไทยมาครับมาคุยเล่นกันปิกนิกสังสรรค์กัน ก็จะมีพวกอาหารไทยมันแชร์กันมานู่นนี่กันนะครับ พอคนในเบอร์ลินเห็นก็มาขอถามซื้อ พอมีหลายๆเจ้าเข้าเขาก็เริ่มทำเป็นตลาดครับ สร้างมาประมาณ 20 ปีแล้วนะทุกคน ผมก็ไปฟังเขาเล่ามาอีกทีนะฮะ ใครที่รู้นะครับ เรื่องจริงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ อากาศไม่ค่อยดีนะฮะ ฟ้าปิดทุกคน ร้านค้าก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ลืมบอกไปนะครับ วันนี้ผมมากับน้องแม่แล้วก็คุณลุงนะครับ คุณลุงก็คือแฟนคุณแม่นะครับ ข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นซุ้มเหมือนบ้านเราเลยทุกคนเหมือนตลาดนัดเหมือนพวกอารมณ์ประมาณสตรีทฟู้ดไทยแลนด์อะทุกคนมันก็เหมือนบ้านเราเลยนะนี่ ข้างหน้าก็จะเป็น ตลาดนะครับ ประมาณนี้เลย มีทั้งอาหารไทยชานมมีหมดเลยนะฮะ แต่ว่าผมกินข้าวมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อนะฮะ ก็จะไปดูว่าแม่ซื้ออะไรบ้างนะครับ ฝนตกครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน กินเลย เอาก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ ใส่ถุงนะครับ
เอากลับบ้านใช่ไหมใช่ค่ะเอากี่ถุงคะค่ะโอเคค่ะ
ยัง ใช่ครับเอากลับบ้าน เอาถุงหนึ่งครับ
เส้นอะไรดีครับ
มีเส้นอะไรบ้างครับ
มีเส้นหมี่กับเส้นเล็ก
เอาเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กนะลูก
ใช่ครับ
เขามีน้ำตกด้วยนะคะ เอาน้ำตกด้วยไหม
เอาน้ำตกครับ
นั่นแน่
อยากกินนานแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่ไหมฮัลโหลชัดยูเกส เส้นหมี่หมูเนื้อจ้ะโอเคชัด
บูธ35ใช่ไหมครับ
บูธ35ครับ
บูธ35ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกค่ะบูธ35นะครับ
อันนี้เปิดร้านในเบอร์ลินได้ไหมครับหรือว่าแค่
ไม่ได้เปิดแค่ตรงนี้ค่ะลูก
ทำ เฉยๆ อ๋อ
แค่ตรงนี้
ได้ยินมานานแล้วตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆ 16 ปีแล้วค่ะมาอยู่ที่เยอรมัน
นะคะ
ได้ยินแต่ว่ามากินอาหารที่เบอร์ลินตลาดแล้วเขาบอกว่าเวลาตำรวจจะมานะต้องรีบเข็นพากันหลบใต้พุ่มไม้
อ่าฮะ จ้า อันนั้นเมื่อ 16 ปีที่แล้วอ่ะ2 ปีมานี่ก็เนี่ยเป็นตลาดแล้ว
เพิ่งมา เห็นไหมโชคดี
เมื่อก่อนนี้ต้องวิ่งค่ะ
นะได้ยินข่าวเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
จ้าเมื่อก่อนนี้เนี่ยนี่อันดับหนึ่งเลยนะคะแบกเตาวิ่งอ่ะ ได้ที่หนึ่งนะคะ
<laughs> วิ่งมากี่ปีคะกว่าจะได้มาเป็นตาเต็นท์เนี่ย
โอ้โหวิ่งมาหลายปีอยู่ค่ะวิ่งหลายปีอยู่ ครับขอบคุณครับ
7 ยูโรนะครับ
ครับตังก็เชิญครับ
ขอบคุณครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าให้บริการนะฮะอันนี้กินได้ใช่ไหมครับ
ไม่สำหรับล้างมือ
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่น
นี่ ข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะพี่ชาย
อ้าว
จะเบอร์เจ้าอยากจะบ้านร่ำรวยสำราญ เก็บยายก็ได้
ว้าฝนตก ขอบคุณครับ
จ้าโชคดีเด้อค่ะ
<laughs>
เอ้า บรรยากาศ
เป็นยังไงครับคุณ
มีความสุขค่ะ happy ได้ซุปหน่อไม้ไปด้วย
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะขนาดบอกว่ากินมาแล้วเลยเนี่ย
ไม่หิวตอนนี้กินไม่ได้เอาไปกินที่บ้าน
ฮะ หลังจากที่เราได้ซื้อเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับไทยพาร์คเบอร์ลินก็จะมีประมาณนี้นะครับร้านค้ามันน้อยกว่าปกตินะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้นะครับฝนตกนะครับประมาณ10 15 16 องศานะครับก็ยังมีแม่ค้ายังมาขายของตามปกตินะครับยังไง vlog นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ vlog หน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อฝากติดตามด้วยนะฮะ See you.